ในบางช่วงเวลาสายตามอง ใจพลังเพ้อล่องลอยไกล เสียงความเงียบครอบงำแม้ในผู้คนมากมาย เปล่าคล้ายเวลาไม่เดิน เห็นรอยยิ้มของใคร ใครสักคน เปี่ยมซึ้งตรึงสวงใน ลมหายใจอุ่นๆกลิ่นหอมในยามที่เสื่อมสลาย ไม่จางหายไม่มีลบเลือนลาง บางอารมณ์ หัวใจอ่อนล้า บางเวลา น้ำตาเรียกร้อง ยังคงจำสอง
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพลง บางเวลาโคตรคิดถึงเลยของคณะขวัญใจนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาสอนแค่เกานะครับ ท่อนฮุกที่ว่าตีคอร์ด ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะครับ ก็ <coughs> มาเริ่มกันที่การเกานะครับ เท่าที่ผมไปฟังมา จะมี การลง ห้อง หรือว่าเล่นสายสองสายหนึ่ง นะครับ คอร์ด B จะเป็นหก สอง หนึ่ง สอง หก สอง หนึ่ง สอง เปลี่ยนคอร์ดนะครับ สอง หนึ่ง สอง จะเป็น pattern นี้นะครับ มา E จะเป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง จะประมาณนี้ครับ ลองมาเล่นติดกันครับ หก สอง หนึ่ง สอง หก สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง เปลี่ยนคอร์ด F sharp หก สอง หนึ่ง สอง หก สอง หนึ่ง สอง นะครับ จะเล่นอยู่สามคอร์ดนี้นะครับ ถ้าผมไปดู วงคณะขวัญใจเล่นนะครับ จะมีคอร์ด B คอร์ด E แล้วก็คอร์ด F sharp นะครับ ส่วนเข้าท่อนฮุกก็จะเป็นอีกคอร์ดหนึ่งนะครับ ท่อนฮุกจะเป็นการตีคอร์ดนะครับ ไม่ใช่การเกา ก็ถ้าถ้าถ้าตีไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ครับ